ดราม่าร้อนนักร้องสาว แฉเก่งลายพรางลวงเข้าห้อง กลายเป็นข่าวร้อนที่กำลังลุกลามไปทั่วโลกโซเชียลในเวลานี้เลยก็ว่าได้ค่ะ เมื่อชื่อของเก่งลายพราง กลับมาอยู่ท่ามกลางกระแสข่าวดราม่าอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เรื่องขำขันหรือมุกตลกในโลกออนไลน์ แต่เป็นประเด็นใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการบันเทิง และสังคมออนไลน์ หลังจากที่นักร้องสาวรายหนึ่ง ออกมาแฉอย่างตรงไปตรงมาว่า เธอถูกเก่งลายพราง ลวงเข้าห้อง โดยไม่ได้เต็มใจ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ผู้คนจำนวนมาก ต่างจับตามองด้วยความตกใจ และบางส่วนก็รีบแชร์ต่อ จนกลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในขณะนี้ค่ะ ตามคำเล่าของนักร้องสาว เธอได้ออกมาเปิดเผยว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก หลังจากการเจอกันในงานสังสรรค์ที่มีผู้คนหลายคนอยู่ร่วมวง แต่หลังจากนั้นกลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น โดยเธอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะเข้าไปในห้องส่วนตัวของเก่งลายพราง แต่กลับถูกชักชวนและกดดันให้เข้าไปในสถานการณ์ที่เธอไม่สบายใจ ซึ่งคำว่าลวงเข้าห้องที่เธอใช้ สะท้อนถึงการที่เธอรู้สึกเหมือนถูกบังคับไกลๆ ไม่ได้เต็มใจแต่แรก เรื่องนี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงพฤติกรรมของเก่งลายพราง ในฐานะบุคคลสาธารณะ ที่มักมีทั้งผู้ติดตามและแฟนคลับจำนวนมากอยู่แล้วด้วย ทันทีที่นักร้องสาวโพสต์เล่าเรื่องผ่านช่องทางโซเชียลของตัวเอง กระแสความเห็นก็ดังขึ้นแบบไม่หยุดหย่อนค่ะ หลายคนออกมาแสดงความเห็นใจต่อเธอ พร้อมทั้งเรียกร้องให้เก่งลายพราง ออกมาชี้แจงอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่เพียงการปฏิเสธแบบลอยๆ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ดราม่าธรรมดา แต่เป็นเรื่องที่กระทบต่อชื่อเสียง ศักดิ์ศรี และยังเกี่ยวข้องกับคดีทางกฎหมายอีกด้วย ขณะที่บางส่วนก็ออกมาโต้แย้งว่า ข้อกล่าวหานี้อาจจะมีมุมที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมด การตัดสินใจว่าใครผิดใครถูก คงยังเร็วเกินไป และต้องรอฟังทุกฝ่ายให้ชัดเจนก่อนค่ะ ด้านเก่งลายพรางเฮงก็ไม่ได้นิ่งเฉย เขาได้ออกมาไลฟ์สดเพื่อชี้แจงทันทีหลังจากกระแสข่าวเริ่มแรงขึ้น โดยบอกว่าตนเองไม่ได้ทำอะไรผิด และสิ่งที่เกิดขึ้นคือความเข้าใจผิด เขาย้ำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่การบังคับหรือการล่อลวง แต่เป็นเพียงการชวนเข้าห้องเพื่อนำของไปคืนเท่านั้น เรื่องนี้ทำให้กระแสยิ่งตีกลับอย่างรุนแรง เพราะหลายคนมองว่าคำอธิบายของเขายังไม่เพียงพอ และบางคนก็มองว่าเป็นการแก้ตัวที่ไม่ทำให้ข้อสงสัยคลี่คลายเลยค่ะ การที่ทั้งสองฝ่ายพูดไม่ตรงกันนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นดราม่าที่หลายคนต้องการตามต่อแบบไม่กระพริบตา บางฝ่ายเชื่อในคำพูดของนักร้องสาว และมองว่าเธอควรได้รับความเป็นธรรม ในขณะที่อีกฝ่ายยังเลือกที่จะรอดูความจริงจากหลักฐาน หรือคำชี้แจงเพิ่มเติมของเก่งลายพราง กระแสความเห็นที่แตกออกเป็นสองฝั่งนี้ จึงทำให้ประเด็นยิ่งทวีความดุเดือดมากขึ้น และยังไม่มีทีท่าว่าจะจบง่ายๆเลยค่ะ สิ่งที่น่าสังเกตคือ สังคมไทยในยุคนี้ให้ความสำคัญกับประเด็นสิทธิสตรี และการคุกคามมากขึ้นกว่าเดิม การที่นักร้องสาวออกมาพูดอย่างเปิดเผย จึงได้รับการสนับสนุนจากหลายคนที่มองว่าเธอกล้าหาญและควรได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ในขณะที่การที่เก่งลายพรางออกมาโต้ตอบอย่างแข็งกร้าว ก็ทำให้แฟนคลับจำนวนไม่น้อย เลือกที่จะปกป้องเขา เพราะมองว่าเขาอาจถูกเข้าใจผิด และตกเป็นเหยื่อของการดราม่าที่เกินจริง เรื่องนี้จึงกลายเป็นบทพิสูจน์ว่า ความจริงคืออะไร และใครที่จะถูกเปิดโปงในท้ายที่สุดค่ะ ผลกระทบของเรื่องนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่สองคน แต่ยังลามไปถึงภาพลักษณ์ของวงการบันเทิง และคนดังในโซเชียลด้วย เพราะทุกครั้งที่เกิดคดีฉาวลักษณะนี้ มันจะกลายเป็นกรณีศึกษาให้สังคมตั้งคำถามว่า คนดังควรมีพฤติกรรมที่เหมาะสมอย่างไร และการใช้ชีวิตส่วนตัวที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงที่สะสมมานานได้มากแค่ไหน ในขณะเดียวกันก็ทำให้ผู้ที่กำลังอยู่ในสถานะผู้เสียหาย ได้รับความกล้าหาญในการออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตนเองมากขึ้นด้วย ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนรอคอยคือผลการดำเนินการทางกฎหมายค่ะ ว่าจะมีการรับเรื่องและตรวจสอบอย่างไรบ้าง หากมีหลักฐานชัดเจน เก่งลายพรางอาจต้องเผชิญกับผลทางกฎหมายที่ร้ายแรง แต่หากพบว่ามีการเข้าใจผิด เรื่องนี้ก็อาจกลายเป็นอีกหนึ่งดราม่าที่จบลงด้วยความเสียหายของชื่อเสียงมากกว่าความจริงอย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่แน่นอนแล้วก็คือ เรื่องนี้ได้สะท้อนให้เห็นว่า โลกโซเชียลมีพลังมากในการขับเคลื่อนกระแส และเมื่อใครก็ตามตกเป็นประเด็น ก็แทบจะไม่มีที่ให้หลบซ่อนอีกต่อไป ดราม่าร้อนครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าข่าวสาวของคนดัง แต่มันคือกระจกที่สะท้อนให้สังคมได้ตั้งคำถามกับพฤติกรรม ความเหมาะสม และความจริงใจของผู้ที่อยู่ในสปอตไลท์ค่ะ ไม่ว่าความจริงจะออกมาอย่างไร เรื่องนี้ได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญให้ทุกคนเห็นแล้วว่า เพียงคำพูดไม่กี่ประโยค ก็สามารถสร้างไฟดราม่าที่เผาไหม้ไปทั้งวงการได้จริง ๆ ค่ะ